สวัสดีค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ กะสิพามาชำกิ่งแก้วมังกรค่ะนะคะ พอดีว่ากิ่งอยู่ไร่นะคะ มีกิ่งหนึ่งที่แก่แล้วก็บ่ ว่ามีกิ่งหนึ่งที่แก่พร้อมที่สิชำแล้ว เฮาก็เลยมาเพื่อขยายพันธุ์นะคะ สำหรับกิ่งพันธุ์ที่เลือกมานะคะ ก็สิเป็นแดงบังกลาเทศนะคะ ซึ่งปลูกไว้ประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ ต้นพันธุ์นี่กำลังออกดอกค่ะ น่นะคะ กำลังออกดอก ก็หวังว่าคงจะได้กินหมากนะคะ เร็วๆ นี้นะคะ สำหรับไอ้กิ่งพันธุ์เนี่ยค่ะ มันจะสำหรับพันธุ์แดงบังกลาเทศนี่นะคะ มันจะสิเป็นข้างในสีแดงค่ะ ข้างในสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ เฮาก็สิมาขยายพันธุ์นะคะ สำหรับวิธีการนะคะ สิขยายพันธุ์กิ่งแก้วมังกรให้มันออกฮากเร็วนะคะ วิธีการก็ง่ายๆ ค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดไว้แล้ว <laughs> พอดีว่าเฮ็ดไว้แล้วนะคะ ตัดไว้แล้วนะคะ เฮากะ จริงๆ มันมีกิ่งเดียวนะคะ เพราะว่าอยากได้หลายก็เลยมาแยกตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะคะ สำหรับกิ่งที่เราตัดไว้แล้ว เฮาก็สิมาเฉือนนะคะ เฉือนให้เห็นไอ้แกนข้างในนะคะ แกนลำต้นข้างในของแก้วมังกรนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ที่รากของเขาจะออกนะคะ เขาจะเห็นว่ากิ่งนี้นะคะ พร้อมที่สิปักชำได้ เพราะว่าไอ้แกนกลางของเขาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างสิใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นกิ่งที่มีอายุหลายปีแล้วนะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย กิ่งนี้ก็แช่น้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้วนะ พอดีน้ำยาเร่งรากบ่มี เฮากะใส่กะปิก็ได้นะคะ กิ่งที่มีอยู่ในครัวของเฮานะคะ ใส่กะปิกับผงชูรสนะคะ นี่แช่ไว้แล้วนะคะ กิ่งพันธุ์เฮาก็ได้อยู่สี่กิ่งนะคะ สี่ท่อนนะคะ เฮาก็ได้แล้วนะคะ แยกออกมาได้อยู่สี่ท่อนนะคะ แช่น้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่สิออกราก สำหรับวิธีการอันหนึ่งก็คือที่สำคัญนะคะ นอกจากการเลือกกิ่งพันธุ์แล้วนะคะ นั่นก็คือการเตรียมดิน อันนี้ก็คือผสมไว้แล้วนะคะ เพราะว่าตามธรรมชาติของต้นแก้วมังกรนะคะ เป็นตระกูลเดียวกันกับกระบองเพชรนะคะ เขาจะมักทราย ดังนั้นนะคะ ดินที่สิเตรียมในการปักชำนะคะ เฮาสิใส่ดินล้วนปนทราย แต่ว่าเฮาสิใส่ทรายอยู่ประมาณสักสองส่วนนะคะ ดินสักหนึ่งส่วนนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเตรียมดินแล้วเฮาก็เฮ็ดให้มันชุ่มพอสมควรแล้วนะ วิธีการก็ง่ายๆ ค่ะ เฮาก็ใส่กิ่งนี้นะคะ เฮาใส่ดินบ่ต้องเต็มก็ได้นะคะ ใส่สักครึ่งหนึ่งนะ ใส่สักครึ่งไอ้กระถางนะคะ แล้วเราก็ปักลงไป โดยวิธีการปักนะคะ เฮาบ่ต้องไปปักลงลึกนะคะ ปักแค่ถึงจุดที่เฮาเฉือนไว้นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเฮาปักลงไปลึกนะคะ โอกาสที่กิ่งแก้วมังกรเนี่ยมันสิเน่านะคะ มันสิเน่า ดังนั้นเฮาปักไปแค่ถึงจุดที่เฮาเฉือนไว้พอนะคะ วิธีการนะคะ พอดีว่าเฮ็ดมาแค่ปักชำบ่หลายนะคะ ก็เลยใส่อันเดียวกันเลยนะคะ เฮาสิปักใส่ไว้นำกันเลยนะคะ พอออกรากแล้วเราจั่งสิแยกนะคะ นะคะ วิธีการ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็เฮาก็ ถ้ามันเริ่มแห้ง ดินแห้ง เฮาก็สามารถรดน้ำได้นะคะ อาจจะสองมื้อต่อครั้งก็ได้นะคะ เมื่อรดน้ำแล้วเฮาก็ไปไว้กลางแดดได้นะคะ เอาไปไว้กลางแดดได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นไอ้แก้วมังกรเขาก็มักแดดอยู่แล้วนะคะ ค่ะ นะคะ นี่ก็คือวิธีการชำกิ่งแก้วมังกรในมื้อนี้นะคะ สำหรับไผสินำไปใช้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เฮาสิได้มีเอาไว้ปลูกเอาไว้กินได้หลายๆ ต้นนะคะ